เราไม่ติดอยู่ในกับดักเรื่องปฏิรูปโครงสร้างอะไรมากนัก ถ้าติดอยู่ในกับดักเรื่องปฏิรูปโครงสร้างคือเราก็จะไปขัดแย้งกับคนก็ไปทั่วนะ เพราะว่าเราตั้งขึ้นมาปุ๊บคนก็จะบอกว่าแล้วมหาลัยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยไอ้นี่เราเอาเข้ามาเอาเข้ามาทำเลย นะครับเอาเข้ามาอย่างของ พิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมแห่งชาตินี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมศิลปากรเป็นต้นแต่มีมหาลัยอื่นๆด้วยนะครับ โบราณคดีนี่ก็มาจากหลายมหาวิทยาลัยมาก เราก็ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ให้คนของสำนักงานปลัดกระทรวงอวต้องมาทำเรื่องธัชชาเพราะว่าเขาไม่มีทางทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันฝึกมาคนละแบบแต่ว่าเรา ทำยังไงให้มันเกิดงบประมาณขึ้นตรงนี้เกิดทิศทางขึ้นตรงนี้แล้วเอาคนที่ช่ำชองในเรื่องศิลปะสุนทรียอารยะซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในสำนักวิจัยหรือว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยเอามาทำ นะครับแล้วมันก็จะชักนำให้มหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยต้อง ต้องต้องผลิตคนที่จะมาตอบเรื่องหลักๆของธัชชาได้ เพราะว่าทุกเรื่องเป็นความรู้หมด ใช่ไหมฮะมันมันเป็นสถาบันอุดมศึกษาของเราเนี่ยมันสอนทุกเรื่อง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรามีคนที่มีความรู้อยู่เยอะแยะแต่เราเนี่ยต้อง ต้องให้เกียรติคนอื่น เราต้องไม่เอาหน้า ใช่ไหมครับเราต้องสนับสนุนเขา แล้วเราต้องทำให้เขาเราทำงานแล้วเขาได้ผลงานด้วยอันนี้ก็ ถอดมาจากประสบการณ์ของเรานะมัน เป็นกระทรวงมาสี่ปีเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเรา เรา คลุกคลีเข้ากับคนอื่นนะตั้งแต่เราทำ ไอ้ ยู ทู ที ทำเรื่องฉีดวัคซีนทำเรื่องโรงพยาบาลสนามอะไรเนี่ยนะมันก็ไปเกี่ยวกับกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยบางเรื่องก็เกี่ยวกับกระทรวงต่างประเทศนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วราชการไทยนะถ้าทำงานด้วยสปิริตแบบนี้นะว่าช่วยกันทำเพื่อ ประโยชน์ประเทศชาติแล้วก็พยายามให้เกียรติคนอื่น เอาผลงานของตนเองเป็นผลงานที่คนอื่นเอาไปใช้ได้ด้วยนี่มันผมคิดว่ามีแต่คนอยากช่วยมีแต่คนอยากทำงานร่วมกับเรานะครับ